แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะมันก็ออกมาไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าค่าเงินในเอเชียนะครับอ่อนกระจายนะครับ ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้สหรัฐจะดูไม่แข็งแกร่งมาก แต่ในเอเชียนี้หนักกว่านะครับ ถ้าอยากรู้ทองคำจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในหัวข้อ สัญญาณปรับฐานใกล้จบ ราคาทองคำตอนนี้น่าซื้อไหม
ซื้อขายทองคำแท่งรับทองได้จริง ไม่ใช่แค่การเทรดตั๋วสัญญา เปิดพอร์ตกับ InterGOLD โทร 02 222 0007 ได้เลย
สวัสดีครับพวกผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับเจออีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับก็ใครยังไม่เคยตามรายการของเราต้องบอกว่าเราพูดอะไรบ้างนะเราจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรบ้าง แล้วก็จะมีข่าวสัปดาห์นี้ต้องเจอกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวของ macro หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ ที่ผมอยากจะเอาขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้กันไปติดตัวกันไปนะสามารถไปใช้ได้กับหลายตราสารเลยไม่ใช่แค่ทองคำนะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นช่วงของเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำเนี่ยเป็นกราฟนะเราก็จะมาแชร์กันเพราะว่าทุกตราสารก็สัมพันธ์กันหมดเนาะแล้วก็มันจะส่งผลถึงทองคำด้วยนะ ส่วนสุดท้ายเลยเป็นช่วงต่อทางบ้านนะครับก็ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะใน YouTube ตรงนี้แอดมินเนี่ยคอยตอบให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางคำถามเนี่ยผมอาจจะยกขึ้นมาเพื่อมาตอบในรายการเลยนะครับในช่วงตอบทางบ้านเนี่ยแหละก็จะได้ทุกคนได้ความรู้พร้อมกันไปเนาะก็ยังไงก็ตามเนี่ยก่อนจะไปเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยช่องของผมเนี่ยก็ใกล้จะถึง 100,000 sub แล้วนะครับผมก็ใครที่ตามกันมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากด้วยแล้วกันนะผมอยากเห็นเลข 100,000 เร็วๆนะมันจะมีประกาศนียบัตรจาก YouTube มานะมันเท่มากเลยนะก็อยากได้เหมือนกันนะครับโอเคนะก็ฝากด้วยแล้วนะประมาณนี้เนาะ โอเคเรามาเริ่มกันที่อัปเดตราคาทองคำวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ อัปเดตราคาทองคำวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยร่วงลงมาแล้วนะจากวันศุกร์นะที่ทางเทคนิคนะครับต้องบอกว่าวันศุกร์เนี่ยร่วงลงมาแรงนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันมีข่าวอะไรบ้างแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็คือ อย่างที่ผมพูดไปนะครับในวันศุกร์เลยคือบังเอิญว่าวันได้ผมได้พูดวันศุกร์พอดีนะครับแล้วก็ ยังก็คือมองว่ามันยังไม่ได้ปรับฐานจบดีนะครับแต่ก็ใกล้แล้วซึ่งมันก็ลงมาจริงๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปจากกลยุทธ์เดิมๆก็คือแนวรับเนี่ยมันขยับสูงขึ้นมานะครับเพราะว่าเชื่อว่าการลงเนี่ยลงได้ไม่เยอะแล้วคือยิ่งเวลาผ่านไปนานแล้วมันลงแรงมันไม่ลงแรงอีกทักทีเนี่ยแสดงว่าการลงลึกที่เคยมองว่าไป 2,200 เนี่ยอันนั้นน่าจะยากแล้วนะครับคือว่าน่าจะยากก็เลยให้ขยับเป้าขึ้นมานะครับเป็นแนวรับ 2,325 ซึ่งก็คือตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือแนวรับและที่เข้าได้แล้วไม้แรกสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าเลยนะครับตรงนี้คือต้องมีแล้วนะครับประมาณ 10-20% นะแล้วก็ต้องเหลือไว้ที่ 2,300 นะครับซึ่งคิดว่า 2,300 ก็ยังมีลุ้นได้นะครับก็ถ้าลงไปจริง 2,300 รอบนี้ต้องซื้อเข้าไปที่ประมาณ 50% ของที่คิดจะซื้อนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันลงต่ำกว่านั้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันแล้วค่อยไปทยอยซื้อนะแต่ว่าสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยให้เล็งที่ 2,300 ก่อนนะครับแล้วถ้ามันหลุดลงไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะเดี๋ยวรออาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยดูผลอีกทีก็ได้นะครับซึ่ง ถ้าลงแรงจริงเดี๋ยวเราจะได้โชคดีจะเห็นต่ำๆแต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยยังไงแนวโน้มเนี่ยการลงเยอะเนี่ยเป็นไปได้ยากแล้วกันนะครับเพราะว่า timing ของการปรับฐานใกล้จบแล้วนะครับประมาณนี้ โอเคครับก็จะเห็นว่าทองไทยเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ 40,400 นะครับก็ลงไปได้เต็มที่เนี่ยแถว 2,300 นะก็น่าจะอยู่แถวประมาณ 40,150 อะไรประมาณนี้ตรงนั้นก็ต้องซื้อแล้วนะเป็นจุดเอาง่ายคือ 40,000 ถ้วนแล้วกันถ้วนๆเนี่ยน่าซื้อแล้วประมาณ 50% ของที่เราคิดจะลงทุนทองคำนะครับประมาณนี้เนาะง่ายๆเลยนะกลยุทธ์ใครมีของอยู่แล้วตรงนี้อะไรเนี่ยก็คือถ้ามีของน้อยหรือว่าประมาณ 20% อะไรเงี้ยไม่ต้องขายนะครับนะเพราะว่าแนวโน้มภาพใหญ่ของทองคำมันเป็นขาขึ้นแต่แค่ระยะสั้นตรงนี้เรามันก็พยายามจะหาต้นทุนดีๆเข้าพอร์ตเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันใน รายการหลักเราเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวแชร์หน้าจอแป๊บนึง ก็มาเริ่มที่ข่าวสัปดาห์ก่อนเลยนะครับข่าวสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขส่วนใหญ่นะมันออกมาไม่ดีทั้งสัปดาห์นะครับยกเว้นวันศุกร์นะวันศุกร์เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกลับออกมาดีนะครับแต่ว่าจริงๆตัวเลขวันศุกร์เนี่ยมันเป็นตัวเลขแบบจริงๆปกติมันไม่ค่อยกระทบอะไรเลยเอาง่ายๆคือทองคำมันอยากจะลงอยู่แล้วนะครับตัวเลขมันออกมาสนับสนุนหน่อยเนี่ยมันก็ลงเลยเพราะว่าปกติแล้วไอ้พวกS&P Global Service อะไรอย่างเงี้ยมันแทบไม่กระทบราคาทองนะครับง่ายๆมันอยากลงอยู่แล้วนะครับก็เลยลงมานั่นเองนะก็จริงๆเนี่ย มันไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอกนะครับก็คือการขายทำกำไรออกมานะครับก็เลยไปเน้นที่เทคนิคแล้วก็ตาม Data มากกว่านะครับเรื่องของการปรับฐานที่ผมพูดไปนะครับก็คือทรงมันยังไม่ใช่นะมันเป็นการปรับฐานที่ถ้าขึ้นเลยเนี่ยมันยังไม่สวยนะครับแต่ว่า ก็เชื่อว่าใกล้แล้วเพราะมัน2เดือน10วัน2เดือนกว่าแล้วนะครับก็ถ้าผ่านไปอีก2อาทิตย์เนี่ยมันจะประมาณครบ3เดือนพอดีนะครับซึ่งถ้า3เดือนแล้วเนี่ย มันไม่ลงสักทีเนี่ยแสดงว่าเราจะคาดหวังให้มันลงเยอะๆเนี่ยยากแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ โอเค มาดูข่าวอื่นๆนะครับนอกตารางในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะพบว่าจะมีทางของญี่ปุ่นนะออกมาประกาศนะครับย้ำในเรื่องของ เขาเนี่ยจะแทรกแซงค่าเงินแน่นอนนะครับออกมาให้ความมั่นใจตลาดอีกแล้วนะครับจะเห็นว่าค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนตลอดเลยนะครับแล้วเขาก็พยายามจะตั้งกำแพงไว้ไม่ให้เกิน160เยนต่อดอลลาร์นะแต่ว่าก็ โอเคญี่ปุ่นเขาก็รวยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเขาจะเอาจริงๆไงค่าเงินเขาไม่พังทลายอยู่แล้วแต่ว่า เขาแค่อยากจะให้ราคาค่าเงินเขาอยู่ที่ตรงไหนแล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้เงินที่คุ้มค่าที่สุดในการ control ค่าเงินไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกลยุทธ์ประมาณนึง แต่โดยหลักแล้วไม่น่ากังวลอะไรนะครับแล้วก็ จะเห็นว่าเป็นธีมเงินอ่อนค่านะครับทั่วเอเชียนะครับจริงๆทั่วโลกด้วยซ้ำยกเว้นอเมริกาเนี่ยที่เงินไหลเข้านะครับประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกอะไรเราบ่งบอกว่าเงินบาทเราเนี่ยมันจะไม่แข็งค่านะครับตราบใดที่เพื่อนบ้านทั้งหมดในเอเชียมันเป็นธีมอ่อนเนี่ยเรามันจะไปแข็งเนี่ยไม่ได้นะครับจากที่อาทิตย์ที่ผ่านมาผมพูดไปแล้วนะเงินบาทเนี่ยที่ว่าอ่อนๆนะมันอ่อนค่าจริงนะครับถ้าเทียบตัวมันเองแต่ถ้าเทียบกับในเอเชียเนี่ยคือแข็งมากนะในเอเชียนี่อ่อนกว่าเราเนี่ยเยอะเลยนะในเดือนที่ผ่านมานะครับประมาณนี้ ถือว่าเราเนี่ยสตรองมากเนาะ ถัดมาเนี่ยถ้าพูดถึงประเทศไทยจะเห็นว่าข่าวร้ายก็เยอะนะจะมีการรวบรวมออกมานะว่ามีข้อมูลว่าโรงงานเนี่ยที่เลิกจ้างงานแล้วปิดโรงงานไปประมาณ400กว่าแห่งแล้วนะครับในปี67ที่ผ่านมาคือปีนี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเยอะนะครับเศรษฐกิจเนี่ยไม่ดีนะครับก็เกิดอย่างนี้ทั่วโลกแล้วก็ตลาดหุ้นไทยก็ลงใช่ไหมในเอเชียก็คือไม่ดีหมดเลยก็คือทรงเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับภาพก็คือประมาณนี้แบบ เพราะว่าจีนเขาเนี่ยเศรษฐกิจถดถอยด้วยใช่ไหมมันก็กระทบไปหมดทั่วเอเชียเลยนะครับประมาณนี้ในยุโรปเองก็แย่นะยอดที่เราขายไปยุโรปเนี่ยมันก็ตกลงอยู่แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนมาเที่ยวบ้านเราเขาก็สเปนเงินน้อยลงเพราะว่าเศรษฐกิจเขาไม่ดีเขาก็ประหยัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็กระทบหมดนะครับทำให้นี่แหละนะก็จะเห็นว่าไม่ต้องแปลกใจนะคือเมื่อไหร่เราจะจบภาพนี้ก็ต่อเมื่อธีมทั่วโลกกลับมาเป็นลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องรออเมริกานะครับคืออเมริกาเขายังแข็งอยู่ก็เลยทำให้เกิดความเบี้ยวของโลกขึ้นนะครับกลุ่มหนึ่งของโลกทั่วโลกเนี่ยอ่อนแอแล้วก็กลุ่มแล้วก็แค่อเมริกามันแข็งอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องทนรอต่อไปแต่ในภาพรวมก็คือมันก็เป็นไซเคิลของเศรษฐกิจนะก็เป็นอย่างนี้แหละนะมีขึ้นมีลงตามวัฏจักรอัตราดอกเบี้ยนะครับ ถัดมาเนี่ยอันนี้โชว์ให้ดูตัวเลขนะครับว่าทำไมตลาดหุ้นไทยมันถึงลงเอาลงเอานะอันนี้ก็มีคนทำเป็นรูปสรุปมาเอาเลยเอามาแชร์นะมันตลกดีมันดูง่ายนะครับก็คือมันจะมีในอาเซียนนะจะมีไทยเวียดนามอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยเวลาเลือกลงทุนเนี่ยมันแต่ละประเทศมีข้อดียังไงบ้างนะก็ถ้ามาดูนะครับจะเห็นว่าอินโดเนี่ยคือ GDP ใหญ่มากเพราะประเทศเขาใหญ่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ คือไทยเนี่ยไม่มีจุดเด่นเท่าไหร่นะครับคือเรียกว่าจุดเด่นมันไม่มีแล้วกันนะคือตอนนี้นะถ้าเราดูในแง่ของฐานการผลิตเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเรามันอยู่แถว330ถึง370 บาทนะครับก็เรียกได้ว่าเวียดนามถูกมากนะครับเวียดนามเห็นไหม178นะครับ178ถึง200กว่าบาทเองไม่ถึง300ด้วยนะนี่คือค่าแรงขั้นต่ำระดับแรงงานนะก็ต้องเรียกได้ว่า เป็นฐานการผลิตที่ดีเลย และดันส่งออกเยอะด้วยเวียดนามเนี่ยส่งออกเยอะสุดในอาเซียนเลยนะครับกลายเป็นประเทศที่เหมือนเป็นแบบ โตมากนะครับคือน่าลงทุนกว่าไทยเยอะเลยนะมันก็มีอารมณ์ที่เงินไหลออกด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เวลานี้แหละก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้หุ้นไทยเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าราคามันตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าแค่พอเทียบเพื่อนบ้านเนี่ยมัน มันมีโอกาสมากกว่าในต่างประเทศนะคือเวียดนามเนี่ยเขาแบบว่ามันเหมือนเป็นเชื่อมต่อระหว่างจีนกับอเมริกานะครับคือเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็นผู้เป็นนายหน้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินมันก็ไหลเข้านั่นเองนะประมาณนี้ก็ลองเรียกได้ว่า ค่าไฟเองเนี่ยเห็นไหมในเวียดนามก็ยังถูกกว่าบ้านเราเยอะนะแค่ 2.8 บาทเองนะของเราเนี่ย 4.18 คือโดยรวมแล้วโหไม่มีเหตุผลเลยไม่รู้ทำไมว่าต้องมาตั้งฐานผลิตที่ไทยนะถ้าเราไม่มองในแง่แบบว่าแรงงานเราอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบ ถ้าเขามีระบบมาดีอยู่แล้วไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรใช้แต่แรงอ่ะต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยก็คือเหนือกว่านะครับแล้วก็ ต้นทุนดีกว่ามากนะครับประหยัดได้เยอะเลยนะ โอเคก็มาดูข่าวสัปดาห์นี้ต้องเจอกันมีอะไรบ้างนะสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีวันพฤหัสวันอังคารนะครับมีความมั่นใจผู้บริโภค ก็จริงๆไม่ค่อยเหวี่ยงมากนะโดยปกตินะก็เชื่อว่าไม่ค่อยเหวี่ยงแต่ก็เหวี่ยงนิดหน่อยแล้วกันวันพฤหัสนะจะมีสินค้าคงทนแล้วก็มี GDP Q1 ด้วยนะอันนี้อาจจะเหวี่ยงได้เลยนะประมาณการต่ำมากนะอยู่ที่ 1.3 เองถ้าออกมาต่ำกว่านั้นเนี่ยทองขึ้นเลยนะแต่ถ้าออกมาสูงกว่าเนี่ยก็ทองจะลงซึ่งผมดูแล้วเนี่ยประมาณการต่ำเกินไปนะครับเชื่อว่าของจริงน่าจะสูงกว่าคือถ้าสูงกว่าปุ๊บเนี่ยก็จะเหมือนเป็นข่าวให้ทองโดนทุบนะนี่ประมาณแต่ว่ามันแค่เป็นการเดาแล้วกันนะแต่ดูผลอีกทีตรงนั้นแล้วกันโดยรวมก็ทองคำก็ลงมาแรงๆไงก็ซื้อนะครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจุดเข้าซื้อราคายังไงเดี๋ยวไปดูในเทคนิคแล้วกันนะว่าตรงไหนดีแล้วก็จะมีวันศุกร์นะครับเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ PCE ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเนี่ยพูดตลอดใครตามมาเนี่ยผมจะพูดเรื่องเงินเฟ้อตลอดว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยจบยากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรนะ ที่ผมพูดไปมันจะเป็นเรื่องของสงครามการค้านะครับที่มันระอุนะครับทำให้ไอ้สงครามการค้าเนี่ยมันทำให้ ไม่ว่ามันจะเขากีดกันการค้าเนี่ยจากจีนนะครับมันก็จะกระทบไปสู่ประเทศหรือว่าสินค้าในประเทศที่มันแพงขึ้นนะครับเมื่อก่อนใช้ของถูกวันนี้เนี่ยต้องมาผลิตเองใช้เองมันก็แพงขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยทำให้ภาพรวมเนี่ยเงินเฟ้อมันก็ต้องแบบเหนื่อยอยู่แล้วคือมันจะกดลงยากเพราะว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุไงต้นเหตุมันยังเหมือนเดิมเนาะคุณจะไปจัดการด้วยวิธีการขึ้นดอกเบี้ยแพงๆอะไรมันก็ช่วยได้แต่ว่าคุณก็ต้องรอให้เศรษฐกิจซบเซาไงซึ่งอเมริกาตอนนี้มันเหมือนมันจะแย่นะเพราะว่าล่าสุดการจ้างงานมันก็ไม่ค่อยดีมากไม่ค่อยดีแล้วกันแต่ก็ไม่ได้บอกว่า เพียงพล้ำแล้วกันเข้าใจไหมมันแค่เหมือนเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นเอ้ยมันดูไม่ดีขึ้นมาครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่โดยรวมอื่นๆมันก็ยังโอเคอ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นน่ะ มันจะไปคาดหวังให้เศรษฐกิจอเมริกาพังไปเยอะๆเลยเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่แต่ว่าก็ไม่ใช่มันไม่มีกลิ่นเลยมันมีบ้างแต่ว่ามันน้อยอยู่แล้วกันกลิ่นยังบางอยู่เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้เนี่ยเชื่อว่าทองมันคงยังไม่ได้จะขึ้นแรงๆจริงๆจังๆนะครับแต่ถามว่าจะลงเยอะๆได้ไหมเนี่ยผมว่าตอนนี้ก็เริ่มยากแล้วนะครับเริ่มยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเวลาผ่านไปเนาะ มาดูในส่วน macro กันดีกว่านะครับอ่ะก็ ภาพนี้เนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยจะเห็นว่า 3 ข้อแรกเนี่ยเราเนี่ยจะพูดถึงทำไมอันนี้เป็นการสัมภาษณ์เขาไปสัมภาษณ์แบงก์ชาติทั่วโลกมาเลยนะครับที่ซื้อทองกันใช่ไหมเอ้ยทำไมแบงก์ชาติให้ความเห็นยังไงเวลาเขานักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ยมันก็มีคนไปเก็บรวบรวมข้อมูลมานะครับว่าเอ้ยทำไมแบงก์ชาติเนี่ยแต่ละประเทศเขาคิดเห็นยังไงแล้ว เขามุมมองไงบ้างแล้วก็มันก็เอามา list รวมๆกันเนี่ยได้จุดเด่น 3 ข้อหลักเนี่ยที่ผมจะมาพูดนะว่าเอ้ยเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาเห็น 3 ข้อนี้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าซื้อทองคำกันนะ3ข้อแรกอันแรกเลยนะเขาบอกว่า no default risk ก็คือ ไม่มีการล่มสลายของทองคำนะครับคือเขาบอกว่าคือมันเป็นแนวคิดประมาณว่าเอ้ย มันไม่เหมือนเราถือสกุลเงินสมมติว่าเวลาแบงก์ชาติเขาถือกระจายหยวนเยน ยูโรดอลลาร์เนี่ย คุณถือไว้เยอะๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วใครจะโดน sanction หรือว่าใครสกุลเงินไหนจะล้มหรือไม่ล้มนะครับมันไม่มี 100% คือเราบอกว่าเฮ้ยดอลลาร์แข็งมากแต่ถามว่า 100% ไหมที่จะไม่มีวันเสื่อมสลายเลย มันไม่มีใครกล้าตอบนะว่า 100% นะคือมันน้อยแต่ไม่ใช่ 100% นะครับประมาณนี้ไม่มันน้อยแต่ไม่ใช่แบบไม่มีเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อกันว่ามันอ่ะเอานี่คือความเห็นเขาแบงก์ชาติบอกว่าเขาเชื่อว่ามันไม่มีทางล้มละลายนะครับประมาณนี้ อันที่สองนะครับเขาบอกว่าperformance during time of crisis นะครับก็คือบอกว่า ช่วงที่มีวิกฤตเนี่ยมันจะดีแสดงว่าเขามองว่าเศรษฐกิจในรอบโลกทั่วโลกโดยรวมเฉลี่ยเนี่ยแนวโน้มมันจะเป็น crisis หรือว่ามันน่าจะมีวิกฤตนะครับก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆอ่ะบ้านเราก็ไม่ดีใช่ไหมมันอาจจะมีไม่เศรษฐกิจไม่ดีแต่ยังไม่ได้เรียก crisis แสดงว่าตอนนี้เขากำลังลุ้นกันอยู่ว่า crisis มันจะไปเกิดในประเทศมหาอำนาจอันไหนนะครับซึ่งพอมันเกิดโพะขึ้นมาเนี่ย มันก็จะแบบวงแตกกันทั่วโลกอะนะ <laughs> คือถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยทองพุ่งกระจายนะครับ <laughs> พูดอย่างนั้นเลยแล้วก็สกุลเงินประเทศต่างๆ จะอ่อนแรงเลยนะเพราะว่าเงินจะไหลไปหลบในดอลลาร์ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ได้เกิดดอลลาร์แล้วกันนะถ้าวิกฤตไม่ได้เกิดในดอลลาร์เนี่ย ยังไงดอลลาร์ก็แข็งโป๊กนะครับคือเงินจะหนีไปหลบในดอลลาร์ก่อนนะครับประมาณอย่างนั้นแล้วกันแล้วก็รวมถึงทองคำด้วยประมาณนี้ เขาก็จะมองกันอย่างนี้นะแสดงว่าตอนนี้เขาไม่ได้มองเศรษฐกิจดีเขามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยอันตรายเสี่ยงมากประมาณนี้แล้วกันถัดมาเนี่ยก็คือมองในแง่ของ historical position ก็คือเขาบอกว่าก็ทองคำเนี่ย โดยอันนี้ก็เป็นความเห็นเขานะว่ามันเองเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นพันปีอะ แล้วก็อยู่ในรูปของสกุลเงินมาตลอดแล้วเป็นแค่อันเดียวนะที่เป็นสกุลเงินมาก่อนและวันนี้ก็ยังอยู่ ซึ่งถามว่าในอดีตก็มีหลายสกุลเงินนะที่มาใช้เป็นเงินเนี่ยแต่ว่าล่มสลายไปเยอะแล้วนะครับแต่ทองคำเนี่ยอยู่นะมันก็มีหลักฐานพิสูจน์แล้วก็มี สิ่งนี้แหละที่ว่าความยั่งยืนที่มันมาเนี่ยเป็นในอดีตมาถึงตอนนี้เนี่ยทำให้มั่นใจได้ว่ามันเนี่ยไม่ล้มสลายนะครับเขาก็มองว่าเอ้ยเนี่ยก็มีไว้เนี่ยก็ไม่ได้เสี่ยงนะครับประมาณนี้ ก็3ข้อหลักนะครับที่แบงก์ชาติเขาพูดถึงนะก็อย่างที่ไอ้พวกนี้จริงๆอ่ะผมก็เคยพูดไปแล้วว่าทำไมคนเราต้องถือทองคำแต่ว่านี้คือเหตุผลที่ระดับแบงก์ชาตินะเขาไปสัมภาษณ์และพูดมาและมองมาในตอนนี้เนาะซึ่งหนึ่งในหัวข้อหนึ่งเลยคือพูดถึงเรื่องไครซิสกันนะครับหรือว่าแสดงว่าตอนนี้ ทั่วโลกมันมองว่ามีโอกาสเกิดวิกฤตนะครับก็อาจจะไม่รู้เกิดตรงไหนก็ต้องถือทองคำไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปอาจจะเห็นนะครับในปีถัดไปก็ได้นะครับ ประมาณนี้ มาดูที่เทคนิคนะครับหรือว่า กราฟแล้วกันนะเดี๋ยวผมแชร์เป็น real time เลยนะครับ จะเห็นว่าตัวของดาวโจนส์เนี่ยก็ขึ้นดีนะจะบ่งบอกอะไรครับดาวโจนส์ทรงแบบนี้บ่งบอกว่าตลาดไม่ได้กลัวเศรษฐกิจสหรัฐนะครับโดยรวมแล้วเศรษฐกิจสหรัฐมันจะแย่มีบางจุดที่มันแย่จริงนะครับแต่มันก็ยังมีส่วนที่ดีอยู่และแข็งแกร่งอยู่นะครับโดยรวมๆเนี่ยโอ ก็ยังพอถูไถอ่ะ ถามว่าอย่างเงี้ยเฟดจะลดดอกเบี้ยได้เหรอ ผมว่าไม่คือไม่น่าจะลดเร็วนะครับไม่น่าจะรีบลดเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ย มันจะขึ้นแรงๆเลยในระยะตรงนี้เนี่ยไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบไม่ต้องกลัวใครที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรไม่ต้องกังวลมากมายนะครับประมาณนี้เนาะ ถัดมานะครับจะมีในค่าเงินบาทอันนี้ผมพูดไปแล้วแนวโน้มค่าเงินบาทก็คือเป็นธีมอ่อนอ่อนทั้งเอเชียอยู่แล้วคือถ้าแข็งมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ระยะสั้นจากข่าวจากตัวเราเองอะ แต่ว่าจริงๆแล้วโดยรวมเนี่ย มันจะไม่รีบแข็งหรอกเพราะว่า เฟดยังไม่ลดดอกเบี้ยก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้คิดว่าไม่ลดนะครับคือมันจะให้กำลังใจตลาดว่าปีนี้เผื่อๆปีนี้ไม่ลดเลยด้วยซ้ำนะผมยังเชื่ออย่างนั้นนะปีนี้อาจจะไม่ลดเลยใครจะไปรู้ เป็นอย่างนั้นเนี่ย เงินบาทไม่ใช่ธีมแข็งค่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะกดดันทองคำถัดมาเนี่ยในส่วนของ ทองคำเลยแล้วกันนะราคาทองเนี่ยก็ต้องบอกว่าจากกราฟเนี่ยมันก็อย่างที่พูดไปเรื่องการปรับฐานแต่เรื่องของเวลาเนี่ยมันใกล้จะครบมันปาเข้าไป2เดือนประมาณ2เดือน10กว่าวันแล้วนะครับเหลือเวลาประมาณสัก3อาทิตย์เนี่ยมันต้องพอรู้เรื่องมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันปรับฐานจบเนี่ย มันก็จะต้องขึ้นต่อแล้วอันนี้คือเรามองภาพใหญ่แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราคิดแบบนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยจะให้ลุ้นว่าลงไปได้เยอะๆเนี่ยมันจะลุ้นได้มากแค่ไหนเชียวมันเหลือเวลามาสัก3อาทิตย์อย่างเงี้ย มันก็ลงไปได้ไม่เยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องเริ่มซื้อแล้วคือ 2,325 เนี่ยถึง 2,300 เนี่ยมันต้องเริ่มมีของแล้วนะสำหรับคนที่ไม่มีของคุณต้องมีแล้ว 20% 30% คือตรงเนี้ย 2,225 มันต้องมีสักประมาณ 20% แล้วลงไป 2,300 เนี่ยคุณก็ต้องมีสัก 50% แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือลงไป 2,250 เลยคือถ้าหลุด 2,300 ลงไปเนี่ยแล้วถ้าคุณซื้อไป 50% แล้วนะแสดงว่าเฮ้ยมันแบบเราซื้อไปเยอะมานานนึงเพราะฉะนั้นเรารอซื้ออีกทีไปเลย 2,250 ถ้าเกิดมันมาจริงๆนะ ก็ต้องบอกว่าซื้อตรงนั้นก็คือซื้อไปเลย 80% แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับคือชิวๆเราอาจจะเหลือเงินไว้แค่20เผื่อว่าเอ้ยมันฟุกลงไปตลาดตกใจจากข่าวอะไรสักอย่างเนี่ยค่อยซื้อลงที่ 2,200 แต่คือโอกาสมันน้อยมากนะที่จะไปถึง 2,200 เพราะฉะนั้นผมก็เลยจากแผนเนี่ยเราก็เลยเตรียมเงินไว้ซื้อมันเหลือแค่น้อยๆก็พอนะเพราะว่าเราคิดว่ามันโอกาสลงไปน้อยอันนี้ก็คือหลักการการบริหารหน้าตักของเรานั่นเองนะ ประมาณนี้แหละก็ ถ้าเด้งขึ้นมาแรงๆเนี่ย ถ้าเราซื้อไปแล้วนะเด้งขึ้นมาแรงๆถ้ามีของน้อยไม่ต้องขายแต่ถ้ามีของเยอะแล้วเนี่ยค่อยแบ่งขายได้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นจุดซื้อนะบริเวณนี้จุดซื้อไม่ใช่จุดขายนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคลงไปให้ตายเนี่ยเราก็คงไม่ขาดทุนเยอะหรอกเพราะว่า ลงไป เวลาของการลงเหลือน้อยแล้วแล้วก็ลงไปจริงเงินบาทก็ช่วยอยู่ดีเพราะฉะนั้น ซื้อเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยชิวๆโอเคเดี๋ยวผมมาพูดถัดมาเลยนะคิดว่าทุกคนเนี่ยคงได้กลยุทธ์ทองคำไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมเริ่มที่คำถามทางบ้านกันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าคำถามทางบ้านนะ มีทางบ้านถามมาว่า ก็ พยายามเล่นแบบทุนน้อยนะครับอยากจะปั้นพอร์ตเล่นเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมจะแนะนำเลยนะว่าการเล่นเป็นอาชีพเนี่ยมันยากกว่าการเล่นแบบ ไม่ได้เป็นอาชีพหลักคือถ้าคุณเป็นเล่นเป็นอาชีพหลักเนี่ยมันยากเพราะอะไรมันยากเพราะว่าคำว่าอาชีพเนี่ยคุณต้องได้เงินสม่ำเสมอทุกวัน เข้าใจไหมไอ้คำว่าได้เงินสม่ำเสมอทุกวันเนี่ย มันถึงจะเรียกว่าอาชีพได้ แต่ถ้าเราไม่มีกลยุทธ์ที่ทำให้ได้เงินสม่ำเสมอทุกวันเนี่ย มันไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นเป็นอาชีพได้เนี่ยก็คือคนที่มีรายได้ เยอะมากหรือว่ามีเงินเยอะมากอยู่แล้วส่วนใหญ่นะมีเงินเยอะมาก แล้ว คุณเล่นลงทุนทองหรือลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยเป็นอาชีพเนี่ยก็คือเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นต้องได้เงินกำไรวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือทุกวันเพราะว่าต่อให้ไม่ได้วันนี้หรือวันนี้ หรือคือไม่จำเป็นต้องได้กำไรทุกวันเนี่ยเขาก็อยู่ได้เพราะเขามีเงินเยอะอยู่แล้วแล้วเขาสามารถรอโอกาสได้ก็คือเขาซื้อแล้วถือเนี่ยสมมติเขามองว่ามันถูกแล้วเขาก็ซื้อแล้วถือไม่ทำอะไรวันหนึ่งโอกาสมันมาปุ๊บเนี่ยมันขึ้นแรงปั๊บเนี่ยเขากินคำเดียวเลยได้คืนหมดแล้วก็เอามาใช้ <laughs> นะครับอันนี้ง่ายกว่าเล่นแบบนี้คือง่ายเขาเรียกว่าการลงทุนนะครับแบบนี้เนี่ยคือเป็นอาชีพได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นอาชีพเพื่อกะว่าจะทำเงินทุกวันเนี่ยอันนี้ยากมาก เข้าใจไหมมันต่างกันนะ วิธีการทำแบบนั้นมันจะต้องใช้ความรู้เยอะมากพวกทำเป็นอาชีพทุกวันเนี่ยมันจะต้องเป็นทำแบบความเสี่ยงน้อยมากแล้วก็ทำแบบซื้อมาขายไปทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะเรียกว่ากลยุทธ์แบบ arbitrage อะไรเงี้ยซึ่งทำเป็นอาชีพได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีบอกว่ามันจะเกิดได้ทุกวันอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมไม่ว่าจะใช้วิธีเทคนิคไหนนะ พวกนี้เนี่ย คุณต้องมีเงินที่เลี้ยงชีพคุณได้อยู่แล้ว อย่างน้อยๆก็1ปีอะสมมติว่าคุณไม่มีรายได้เข้ามาเลย1ปีคุณต้องอยู่ได้ แล้วคุณต้องไม่กดดันด้วย ซึ่งมันก็เครียดอย่างเงี้ยสมมติว่าเราทำกลยุทธ์ลงทุนทองคำอันนึงอยู่ แล้วบอกว่าทองเงินไม่เข้ามาสักทีนึง คุณก็รอไปรอไป คุณก็เริ่มหวั่นไหวแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงเปล่าวะมันเงินมันไม่เข้ามาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะ สุดท้ายคุณก็จะล้มเลิก แล้วกลยุทธ์นั้นมันก็จะเฟลก็คือพังไปทั้งที่กลยุทธ์นั้นอาจจะไม่ได้ผิดนะ แค่มันต้องใช้เวลา เข้าใจไหมคือการลงทุนเนี่ยคีย์สำคัญเลยนะ หนึ่งเลยคือเงินทุนคุณต้องมีหมุนได้สองเลยคือเวลา คุณต้องมีเวลาให้มัน คือถ้าไม่มีเวลาเนี่ย ไม่มีเวลามากพอ กลยุทธ์นั้นก็ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เหมือนกัน เข้าใจไหม ก็ผมฝากไว้คิดประมาณนี้อันนี้คำถามนี้สำคัญมากนะ คือผมยกมาพูดเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยทำเงินได้จากวงการนี้ แต่ว่าการที่จะทำเงินได้เนี่ยทุกอย่างเลยทำเงินได้เนี่ย คุณต้องมีหลักการคิดที่ถูกต้องก่อน คือถ้าหลักคิดคุณมาผิดเนี่ย คุณทำให้ตายมันก็ผิด อย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าเนี่ยคุณจะลงทุนทองเพื่อให้ได้เงินทุกวัน มาใช้เลี้ยงชีพเนี่ย อันนี้หลักคิดแรกมันผิดแล้ว หรือมันยากมากเป็นไปได้ยากมากที่จะทำได้เนี่ย ผมก็เลยเตือนไปก่อนเลย ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ย อย่าทำ มันจะขาดทุน คือมันทำให้คุณเนี่ยไปทางผิดตั้งแต่แรกเข้าใจไหม ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ มาส่วนสุดท้ายเลยผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปเนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะได้กลยุทธ์กันไปแล้ว ผมก็อยากจะย้ำเรื่อง healthy investment ให้ทุกคน จำไว้นะ ใครฟังมาคงรู้ว่า healthy investment ก็คือการกระจายการลงทุนการซื้อแบ่งไม้เข้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ all in อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการบริหารความเสี่ยง ซึ่งคือคีย์สำคัญในการลงทุน ก็ขอฝากตัวไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย